เรื่อง
เขามีหลายเรื่องเลยอ่ะ
จริงเหรอในนี้ยังไม่รู้อะไรเลยนะ
แม่
จริง
ครับผม
อ่ะเริ่มเลย
ฮะ
เริ่มเลย
ครับ
อ่ะมาวันนี้นะคะเป็นไงบ้างแบบชุดมาเต็มมาก
จริงครับวันนี้คือเราแบบแต่งตัวเป็นการ์ตูน
อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะสิ
ฮะ พี่เป็นผู้กองต๊อก
เอาเป็นสรุปคุณตองเป็นตัวการ์ตูนเหรอ
ไม่ใช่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 คุณเล่น
ของด็อกก็คือตัวจริงไม่ใช่เหรอ ตัวอะไร
ก็พี่เป็นนี่ไง
แล้วทำไมไม่แต่งตัวแบบนี้
ก็เขาไม่น่าชุดให้พี่แบบนี้พี่ใส่นะ เป็นมาสคอตเป็นมาสคอต
เดี๋ยวนะเราจะเปลี่ยนจาก มือกอล์ฟเป็นนักมวยแล้วเหรอ
ได้หมดเลยนั่นเล่นได้ทุกกีฬา
แต่น้องใส่อย่างนี้น่ารักไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บมาก
ยังไม่โดนจ้ะ
น้องใส่อย่างนี้น่ารักไหมคะ
น่ารักตอนแรกท่านเห็นท่านลงไปกินข้าวมาไงแล้วท่านก็ขึ้นมาเห็นเขาแต่งตัวแล้วอะไรเงี้ยก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าปกติไม่ค่อยเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้ขึ้นมาแบบดูมีสีสันเพราะเราเห็นชุดเราแล้วแบบเป็นแจ็คเก็ตยีนเป็นอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแล้วแบบทำไมสีเป็นแบบนี้ก็เลยยังงงอยู่ว่าเรามางานเดียวกันใช่ไหม
อ่ะเราไม่ได้บอกพี่เขาก่อนหรอว่าเราจะแต่งตัวน่ารักตัวนี้
มาพี่สไตลิสต์เป็นคนเลือกให้ครับผม
อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตอนแรกยังไม่มีผ้าพันคอนะเพิ่งมาแอบเติมเอง
อ๋อ
<laughs> ใช่เพื่อความแบบว่า
นี่เตรียมมาจากบ้าน
อ๋อมีพี่ๆเขาแบบเอามาให้ครับอันนี้เป็นผ้าพันคอของ Toy Story เลยด้วย
ว้าว
อ่ะไม่มีอะสิอ้าว
แล้วทำไมไม่บอก
อ้าว
อันเนี้ยเราไม่เตรียมเขาไงเออ
ก็ไม่รู้นะ
ทำไมเราต้องน่ารักคนเดียวด้วยอ่ะ
ไม่รู้นะ เอ้า พี่ตั้งก็น่ารักแล้วแค่นี้ก็น่ารักแล้ว
โอ้โห
แต่ว่า
ครับ
พี่เติ้ลน่ารักเหรอคะแต่ที่ไปคอมเมนต์เห็นบอกว่าหล่อหล่ออะไรอย่างนี้ยังไงคะ
ผมคอมเมนต์เหรอครับไม่มีนะ
เออเออ
เบิร์ดแป๊บนึงนะหลักฐานมันเยอะมากเขาว่าไม่มีไม่ได้
ไม่มีนะครับ
โอ้โหแล้วเราตกลงเราได้คำตอบหรือยังคำถามที่เราถามไป
ตอบเติ้ลตอบไปแล้วนะ
เห็นแล้ว
ก็ตอบว่า
ตอบว่า ก็ลองถามคนถามดู
เราได้คำตอบไหม
ไม่มี
แฟนๆอยากได้คำตอบ
ไม่มีคำ
เดี๋ยวนะ
อยากได้
ตอบ
แป๊บนึงเขาว่าไม่มีคืออะไร
คำตอบ
ไม่มีคำตอบ
ว้าว
ไม่มีคำตอบ
เอ้าไม่มีไม่ถึงไม่โสดหรือ
ไม่มีคำตอบ
อ้าว
โสดไม่โสดไม่รู้
โดยปกติเวลาที่มีคนถามว่าโสดไม่โสดเราต้องตอบว่าอะไร
ผมโสดอยู่แล้ว
ผมก็โสดอยู่แล้วครับ
อ้า
อ่า
เป็นคนโสดสอง
คนสองคนเลยเหรอ
ว
ฮะ
เป็นคนโสดสองคน
สองทั้งสองคนเลย
ใช่เราโสดสองคนเพราะว่าเราโสดพี่ๆจะได้มาจีบเราได้ไงถ้าสมมติเราไม่โสดปุ๊บก็พี่ๆก็จะไม่จีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง
ที่เติ้ลชอบให้มีคนมาจีบอ่ะ
ก็ได้ครับจริงนั่นชอบเขามาเล่นมุกกับเติ้ลแล้วเติ้ลแบบชอบไงเก็บไว้เอามาเล่นเองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเขาจีบน้องล่ะ
อะไรนะฮะเขาจีบน้อง
ถ้าเขาจีบน้อง
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีแบบ
จีมีมีครับ
แล้วเขาจีบ
มี
<laughs> มีเหรอ
มีคนมาจีบมีคนมาจีบเรา
มี มีเขามาจีบหนู
เราลองบอกไปซิเราลองอวดสรรพคุณซิคนว่ามีคนมาจีบเราเยอะแค่ไหน
โอ้โหก็เยอะนะไม่ได้อะคนมันสวยอะ
เออ เออ
ไม่แล้วตกลงได้ไหม เขาคนมาจีบเขาเยอะนะให้จีบได้ไหม
จีบได้แต่ติดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ชอบคนแบบไหนชอบคนแบบไหน
แล้วคนน่ารักครับผม
เอาไม่ชอบคนหล่อเหรอ
เออน่ารักพอไหม
น่ารักปะน่ารักปะ
อันไหนเอาใหม่สิเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ไม่เห็น
ไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่ชอบคนเอาใหม่
คนเยอะเขิน
แล้วเมื่อกี้ยังทำเลยเอาทำ
เฟิร์สเอาใหม่แล้วก็พูดใหม่ว่าชอบอะไรนะ
เอาคนน่ารัก
อ่ะชอบอะไรอีกชอบอะไรอีก
เฟิร์สพอแล้ว
ดีครับผม
แล้วเมื่อกี้ถือว่าน่ารักไหมเมื่อกี้ถือว่าน่ารักไหม
น่ารักเลยครับ
น่ารัก
น่า
โอ้
ผม
รักเลยเหรอ
น่ารักเลยแล้วชอบไหมชอบไหมก่อน
พูดได้เหรอครับผม
อ่ะแล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
ครับ
ชอบคนแบบไหนคะ
ยังไง เล่นเหรอฉัน ชอบทุกคนฮะ
ก็แล้วแต่
เป็นคำถามชวนโดนตีป่ะ
ฮะไม่เรา
ผมก็ชอบทุกคนเหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะบอกชอบคนน่ารัก
คนน่ารักก็มีเยอะแยะ
เออแล้ว
เออ
พอจะมาตีกันโชว์ได้ อ่ะจริงๆอยากรู้ว่าชอบคนแบบไหน
เราชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจจริงๆเราไม่ได้มีอะไรแบบตายตัว
แล้วตอนนี้สบายใจไหม
สบายใจครับสบายใจ สบายใจมาก
เอาวันนี้มีข่าวดี
ใช่
ครับผม
สองทุ่ม
ฮะ ว้าว
ยังไง
โอ้ยสองทุ่มครับผม
สองทุ่ม
โอเค
เพลง จากฝันของผมเองเป็นเพลง OST ของเขมจิราที่ได้ฟังไปตอนเมื่อ
ว้า ว อุ้ย
EP 10 ที่ผ่านมาครับผม
ลองท่อนแรกให้ฟังหน่อยได้ไหมล่ะ
ตอนนี้
เราเล่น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 
ต้องท่อนแรกด้วยเหรอ ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวหลังสองทุ่มวันนี้หลังจากนี้คือผมร้องให้ได้ทุกท่อน
เราเล่นเราเล่น
แต่เฟิร์สรอดห้องดำมาได้ไงก่อน อ้าวมันสรุปไม่รอดเหรอ
ผมไม่เคย spoil นะครับ ผมไม่สมควรที่จะต้องโดนอะไรอยู่แล้ว
โอ้โห
คือที่ผ่านมาคือเฟิร์สไม่เคย spoil เลย
ไม่เคย
ชื่อเพลงว่ามีฝันนี่ก็คือไม่ได้เคย
ตอนนั้นคือ spoil ปะตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้ไม่ที่พี่พูดไปพี่พูดว่าอะไรพี่ยังจำไม่ได้เลยแต่ว่าเปิดพูดอ่ะ
พี่เต้บอกว่าความจริงหรือความฝัน
อ๋อเหรอ อ๋อมีคำว่าฝัน
แล้วหนูตอบไปว่าอะไร
ไม่ใช่ไง
ไม่เราเฟิร์สตอบชื่อว่าอะไรตอนนั้นจำได้ปะ
ผมตอบว่าน่าจะมีเกี่ยวกับความฝันอะไรอย่างงี้แอบ่นิดนึงแต่ว่า
อา
แต่เราไม่ได้ spoil
ก็คิดว่าทุกคนไม่น่ารู้ไง ได้เห็นไหมผมเอาจริงนะผมไป search นะไม่มีใครเดาถูกเลยนะว่าชื่อเพลงว่าจากฝันมีแบบว่าไม่ใช่ฝันคนในฝันหรือแบบคนนั้นคือเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะไม่มีคนเดาว่าจากฝันเลย
อ่า
คือเขาก็หลายคนบอกว่าคือถ้าอยากรู้อะไรให้ถามเฟิร์สเพราะเฟิร์ส โลก
เป็นไงผมแบบว่าบิดไปให้ทุกคนแบบไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่หรอกไม่มีคำว่าฝันหรอกอะไรอย่างเงี้ย
บิด
เก่งอ่ะคุณเก่งนะ
ใช่
เก่งเก่งเก่ง
ไม่มีใครทายถูกเลยอ่ะ
จริงครับ
หลบ spoil เก่งมาก
จริงฮะ
เป็นยังไงบ้าง
อ่ะครับผม
เดี๋ยว MV จะปล่อยออกมาแล้วด้วย
โอ้ย MV จะปล่อยออกมาแล้วครับผมก็เป็นเล่นเป็นพระเอกครับผมพระเอกมีทั้งหมด7คนครับผมก็ขอฝากพระเอกทั้ง7 คนใน
สโนไวท์เหรอ
MV ด้วยนะ
อันนี้เพราะว่าเอกเป็นคนการนักเพลง
<laughs>
อันนี้ใครเป็นคนการ
คือ
เป็น Toy
นักเพลง
ชื่อเพลง
Story ไงมีเยอะมี
อ๋อ
เออ
อ๋อทาง
เยอะ
story
เล่นเป็นทุกตัวเลย <laughs> ก็ขอฝากด้วยครับผม MV คืนนี้ สองทุ่มครึ่งครับผมก็จะมีใครใน
ว้าว
MV บ้างก็ต้องรอติดตามนะครับ
MV ดีไหมคะพี่เติ้ล
ไม่รู้ไม่ยังไม่เห็นเลยจริงเอาจริงนอกจาก MV ไม่เคยเห็นยังไม่เคยฟังด้วยว่าท่อนแรกร้องยังไง
ในกองเขาไม่เปิดให้ฟังเลยเหรอ
ในกองอะไรฮะ
ในกองถ่าย MV เอ้ยในกองถ่ายเขมจิรา
อ๋อไม่ตอนถ่ายเข็มเพลงนี้ยังไม่ได้อัด
ยังไม่ออน
แล้วในกองถ่าย
ใช่
MV เป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ไป ไม่เคยไปเลย
อย่านะ อย่าให้เห็นนะ
ไม่มี ไม่มี
ในความรู้สึกพี่เติ้ลระหว่างเฟิร์สกับพี่เก่งอ่ะใครเป็นคนที่หลุดโป๊บ่อย
ผมไม่เคยนะพี่เติ้ล
ฮะ
พี่เติ้ลแหละ
พี่เหรอ
ใช่ ครับ
ครับ เก่งกับเฟิร์สเหรอฮะนั่นว่า สองคนนี้ค่อนข้างเนียน
เก่ง ใช่ไหม
ค่อนข้างเนียน
สำคัญเลยยังไม่มีใครปล่อยไม่ใครปล่อยหมดเลย
ค่อนข้าง ไม่มีใครปล่อยจริง
อย่างเพลงคู่ของเราก็ไม่มีใครแบบว่าเผยมาก่อน
ไม่มีเลย
ไม่มี
อ่าฮะแต่เพลงคู่ของเราก็ ยังไงบ้าง
ฮะ
ใกล้แล้วเหมือนกันครับผมเพลงคู่ก็ตอนนี้ก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับผม
ว้าวตอนไหน
นั่น <laughs> น่ะสิอัดตอนไหนอ่ะพี่เติ้ลงงอ่ะ
ว้าว
เพราะเรามีเวลาเหลือไม่เยอะที่จะปล่อยเพลงคู่เราเหลืออีกวีเดียว
นั่นน่ะสิน่าจะมาหลังเหรอ
ใช่ครับผม อาจจะไม่รู้ผมไม่รู้เลย
หรือว่าเพราะว่าเพลงคู่จะปล่อยตอนภาคพิเศษ
อุ้ยน่าสนใจแต่จะมีภาคพิเศษหรือเปล่านี้ยังไม่รู้เลย
อุ้ย มีด้วยล่ะ
พี่อ๊อฟบอกอยากทำ
เอาเหรอครับพี่อ๊อฟบอกอยากทำเหรอ
ผมว่า
พี่อ๊อฟพูดแล้ว
หรอ
นะฮะ
พอได้ชื่อ
ไม่แต่ผมเห็นอยู่เห็น
เห็นสัมภาษณ์พี่อ๊อฟเหรอ
เห็นอะไรคะ
บอกว่าแบบอาจจะแบบไม่ได้เร็วๆนี้อะไรเงี้ยที่แบบบอกว่าแบบอยากให้ทุกคนรอ
อืม
อ้าว
หน่อย
อืม
แล้วเรามีคิวเหรอคะถ้าจะต้องถ่ายตอนพิเศษ
สามารถเคลียร์คิวเพื่อถ่ายเข็มจีราได้แน่นอนครับถ้ามี
นั่นน่ะสิฮะอาจจะแต่ส่วนมากแบบเวลาเราถ่ายเข็มกันมันจะเป็นคิว night อยู่แล้วครับผม
ว้าวนำงานกลางวันถ่ายซีรีส์กลางคืน
ก็ทำงานกันประมาณซีรีส์กลางคืนเสร็จปุ๊บก็เอาหน้าถ่ายซีรีส์ไปงานอีกวันหนึ่งต่อ
ว้าวสุดยอดเลย
ขยันมาก
ใช่ครับผมเป็นแบบนั้นมาแล้วใช่
ฮะ ฮะ
อ่ะ
ครับผม
EP ล่าสุดเนาะมีคนชมเฟิร์สเยอะมากว่าเล่นดราม่าดี
ฮะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผมจริงๆซีนนั้นแบบ
เป็นยังไงบ้างคะซีนนั้น
มันเป็นซีนที่ตแบบจริงๆอ่ะแบบเหมือนก่อนหน้าซีนนั้นอ่ะแบบเราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรมากมายด้วยความที่แบบเรามัวแต่ว่าครั้งนั้นเราถอดคอนแทคด้วยครับผมแล้วเราแบบมองไม่เห็นเลยเรามัวแต่แบบอยู่อย่างเงี้ยแบบต้องโฟกัสแบบว่ามองทางให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบเหมือนวันนั้นอยู่ดีแบบพอเข้าไป
อืม อืม
take แรกปุ๊บอะแล้วมันเล่นได้เลยด้วยความที่มันผูกพันกับตัวละครอยู่แล้วด้วยครับผมด้วยความที่มันแบบเราถ่ายเป็นคิวหลังๆด้วยแล้วมันแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
เหมือนเราแบบรู้สึกเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าแบบพี่เติ้ลก็เป็นชาวิจริง ๆ แล้วแบบพอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นอ่ะแบบ พอคิดว่าแบบเออเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยแบบ พอนึกไปถึงแบบชาติก่อนด้วยแบบที่เราเคยพูดไว้ว่าแบบเออมันจะมีจริงหรอว่าแบบเออโลกที่เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วพอแบบมาได้ยินประโยคเนี้ยแบบตอนอ่านบทอ่ะแบบมันก็เลยแบบคือมันอินไปเลยครับแล้วพอเล่นปุ๊บมันก็เล่นได้เลยตั้งแต่ take แรก
ด้วยความที่เราแบบเป็นพี่เติ้ลด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอาจจะด้วยครับผมใช่
อืม ครับ
แล้วของพี่เติ้ลยังไงบ้างคะกับซีนนี้
ของ โอ้ยซีนนี้ก็เป็นซีนที่ตอนแรกก็แอบรู้สึกแอบยากเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนเราต้องแบบทำอารมณ์อย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปเล่นแล้วจริงๆคือ take แรกก็คือแบบร้องไห้เลยตั้งแต่ take แรกตั้งแต่บนสะพานยันจมน้ำยันแบบมาปั๊มหัวใจบนบกคือมันแบบ มันอินทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกคือมันไม่ได้ใช้ระยะเวลาแบบชั่วโมงเดียวในการถ่ายด้วยซ้ำซีนนั้นแต่มันแบบทั้งคืนครับจริงๆถ่ายตั้งแต่แบบซีนนี้ถ่ายตั้งแต่แบบพอฟ้าพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บเริ่มถ่ายซีนนี้เลยยัน6
อืม
โมง 7 โมงเช้า
ยันพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> ใช่ครับผม
พระอาทิตย์ขึ้น ก็ร้องไห้วนอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆวนอยู่อย่างนั้นก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกซีนที่เราแบบตั้งใจมากแล้วเราก็อินมากจริงๆแล้วก็ร้องไห้ได้ทุก take จริงๆเพราะเหมือนแบบเราก็รู้สึกกับตัวละครไปแบบนั้นเพราะมันผูกพัน
ใช่ ใช่
แต่เสียงชื่นชมเยอะมากเหมือนเราแบบเฮ้ย
เออขอบคุณ
เฮ้ยขอบคุณครับ
อยากเห็นเราเล่นดราม่าแล้วอะไร
มากมาก
อืมอืมอืม
เงี้ย
จริงๆเราก็ไม่คิดว่าแบบเราจะเล่นออกมาได้แบบ
อืม
เป็นยังไงอะครับแต่ว่าแบบถ้าทุกคนชื่นชอบก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น EP สุดท้ายจะเป็นยังไงบ้างคะ
EP สุดท้ายเหรอฮะ อันนี้ผม ยังพูดไม่ได้เพราะผมก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะแต่ถ้าให้ผมเดานะนี่ให้ผมเดานะ
อืม ครับ
ผมว่า
แต่ว่าแล้ว
แล้ว ความลับโทรศัพท์ยัง หาได้หลายแบบเหรอ
ชางกระเจด รอด
รอดเหรอ โอเคครับ
อ่ะก็ตอน EP 11รอดแล้วอะหรือว่ามันจะมีอะไรอีกไหม
โอเคครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนจบยังไงคะ
นั่นน่ะสิฮะ
EP สุดท้ายคนดูจะได้เห็นอะไรบ้าง
ตอน เห็น สิ่งที่ทุกคนอยากเห็นครับผม
หรอรู้หรอว่าพี่ๆเขาอยากเห็นอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่ามันจะต้องมีในสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นครับ
เอางี้ผม
แล้วแต่ว่าอาจจะ พลิกด้วยนะหลอก
แต่ผมขอเตือนไว้อีกอย่างหนึ่ง
ว่า
เตรียมทิชชู่อันนี้อาจจะต้องเตรียมเยอะกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าเราต้องส่งตัวละครกลับนิยายแล้วด้วย
ว้าว
แต่ว่า EP สุดท้ายอาจจะรอดเพื่อไปต่อ EP พิเศษ
โหถ้ามีตอนพิเศษนี่ดีดูดีเลย
ไม่ EP สุดท้ายอาจจะไม่รอดแล้ว EP พิเศษอะเราแบบชุบชีวิต
นี่อะไรเนี่ย
<laughs> เป็น
เรื่องอะไรเนี่ย
Doctor Strange นะ เป็นย้อนเวลา
นี่เกมกีฬา
เราจะเปลี่ยนชื่อเรื่องเขา
ครับผม
เกมกีฬา
ไม่ได้
เพราะครูอาจจะแบบฝึกวิชามาเพิ่มขึ้นแล้วแบบอาจจะแบบย้อนเวลาไปชุบชีวิตเขม
เออก็เป็นไปได้
ตั้งแต่ชาติที่แล้วชาติก่อนชาติก่อนหนู
เป็นไปได้
ให้แบบว่าลำพึงอ่ะไม่มีความแค้นขนาดนี้ให้แบบลูกลำพึงรอด
ครับ ว้าว
อาจจะเป็นแบบย้อน
ครับ ดูดีนะ
บางที
มา
ครับ
เราก็ spoil น้องแบบผิดๆเหมือนกันนะพี่
ฮะ
มา อาจจะเป็นครับผม
ไปก่อน
เป็นอะไร
เป็นอะไรเอาไปก่อน
เราก็ spoil น้องแบบผิดๆเหมือนกันนะ
ครับผม
ที่ตอนที่ทุกวันนี้ที่เฟิร์สเป็นแบบนี้เพราะใครบอกไหม
โอ้พี่เติ้ลครับ
เออ
เอาพี่ครับได้ฮะเพราะเด็ก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป